ปลาผักหวานจ้าพี่น้อง
โอ้ยบางข้าวหลามเนี่ย
โอ้ย
เออ
บังข้าวหลาม
จะสไลเดอร์ลงอีก
ได้ละเด้อนี่ได้ละเด้อนี่
นั่น
น้อยนะบังข้าวหลามหน่อย
บังข้าวหลาม
โอ้ยอย่าให้แบกไปเถอะแม่เอ้ยไก่ปัน แล้วมึงสิหลามมันเถอะ คนมันนี่เป็นหยังล่ะน้องมันสิสำบาย
เอาอีกจะคนอีกสองคนคนละ
มาแม่มา
มามาแม่ ลุย โอ้ยมื้อนี่ พี่น้องมาจากทางไกล ป่ามาหาผักหวานคือเก่าพี่น้อง
ต้นดอกกระเจียวหลาย
เอา นำทีมโดยสาวมุ้ยมื้อนี่
ต้นดอกกระเจียวหลายอีหลีบ่เนี่ย
เออ เอา
ย่างขึ้นป่า สวัสดีค่ะมื้อนี้สมุนมาป่าผักหวานคือเก่าคือเดิมเด้อจ้ามากันหลายคนมื้อนี้
พาพี่น้องมาเนาะ
แม่น
พาพี่น้องมาเลาะป่าหาผักหวานคือเก่า
จ้า
ไปนำทีม มาฮอดกันลุยเลยพี่น้องเลย บอกว่าหลายมื้อนี้ฟ้าเอาฟ้ากลับ
แดดฮ้อน
ใส่ถุงนะ
ไม่มีเจ้าไม่ได้ให้ค่อย
เอองามก่อแรกให้งานพี่น้อง
งามจ้างามค่ะโอ้ยจะมาก่อใหญ่แท้ เป็นตอนซ้อนแท้ ก็เด็ดจังซี่บ่เนี่ยคุณ
เออ
<laughs> ลุยดอกกระเจียวก็มี อืมงามแท้
ว้ากลับมาไงเนาะ
โอ้ยบักงามเลยว่ะ
มุ้ย กรอบมาไง เอาเราเก็บอยู่เลย
พอแล้วเด้อ <laughs> พอเดียวพอแล้วเด้อ ลูกสาวมาซื้อดอกเลยสิเฮ็ดไปให้เขากิน แกงใส่อัน อันนั้นเนาะนี่พุ่น
อืม
อิหยังก็คือไข่มดแดงอีซื้อไข่มดแดงอะไรเนี้ย
ไข่มดแดง ปลา ปลาเลย
อืม ไป
เอา
เฮ้ย
โอ้มัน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 กำแรก
แหกมัน
ตัวเลย
อืม
ตัวเล็กให้หมานบ่
ไม่แหกมาเลยนี่ได้หลายเลย
โอ้ได้เลยเนาะ
เก็บขึ้นมา
ไป
เรื่อยๆ อืมแต่ยังอ่อนๆ จ้า
บรรยากาศ
สวยงามตามธรรมชาติ สวยงามแท้ๆโอ้ยมันสิเด็ดแห้งกับยันเจ้ามุนคำแพงเอ้ย
ได้ยอได้ยอมเอาเนาะ
ยอมเอา
มันงามเฮ้ นั่น
กำลังโปงจ้า สวยๆ
อืม เป็นยอดสวยๆอืม อืม เอาให้หมด เนาะ
อืมอืมตัวนี้เอาไว้ก่อนเนาะ
ไม่ต้องจุ่งไว้ จุ่งไว้เดี๋ยวคนอื่นจะมาเก็บ เห็นแล้วก็เด็ดเอาโลดพี่น้องเอ้ยผักหวานนะ ของอยู่ในป่าดอก
พอละ
อืมป้าเต็มอัญญะอยู่นี่ ยอดกำลังแตก มึงในยอดกำลังแตกงาม จ้า งามดิ สมุยเก็บมาตัวนี้
คักเนาะ
งามมันเลย
ถือไว้ก่อนนี่ เราต้องเอาใส่ถุงถือไว้มันงาม
ก็ว่าจะถือไว้ละ ไป นี่ งามอยู่นะ
ขึ้นจังสี่เนาะโอ้ โอ้ยเอ้ย
เออโอ้ก็จะได้เห็นยอดเนาะ
เสียดาย จ้า
คน
น้อยก็เอาเสียดาย
อ้วนเด้คุณ
อ้วนอยู่
อ้วนอยู่
ว่าเสียไปเที่ยได้ละนี่ มันอ่อน
เก็บหมดนั่น
เอาขึ้นหมดตัวเสียดายนะ
ไปย่างมาย่างมาห้วยเพิ่นเขาเจ้าเก็บแล้วเด้น่ะ
เออ
เป็น เป็นกอเป็นกอเต็ม กินน้ำบ่ดีไอ้พ้นมีน้ำบ่
เออ อะไรอยู่
คนละต้นมั้งให้นางเอาน่ะ
โอ้สุดยอด
เฮ้ยหมดเลยนะเอาหมดเลยนะ
อืมงามเลย
ไอ้พ้นถามว่าถุงเจ้าอยู่ไหน ก็ยางมาขาว
โอ้สวยงามมากมากเลยค่ะ
โอ้ย
อืม
เอวกี่ปี ไว้ก็ได้
อืม อย่าหอดใบไม้อย่าเอาขึ้น
ควัดกลายแม่งอดทอดเลย
อย่าหอดใบไม้ เอากันมันคือสวยงามแท้ อืมอืม อืมจำปงไม้เด้อ
นี่สองยอดข้างหน้านั่น
ฮะ
นี่ เออ
นี่บอก
เออ
โอ้ย ยังไม่เจอสักทีเลยค่ะ
นี่ นี่อันนี้อันหนึ่งนี่ ตัวอ่อน้เออเราเอาเลย
โอ เกิดในเด้อ
นั่น เออ
อืม
อย่างงามเลย
นี่ละทุ่ง คนเลยสวยงามมากๆเลย
อืมพุ่มนี่ งามพุ่ม ฮะกำลังแตก เนาะ มึงนี่กำลังแตกแล้วหลายพี่น้องมึงนี่พ่อ โอ้ยการอ้วนอ้วน
เออ
อ้วน การใหญ่ๆ ผักหวานพุ่มสวยๆมันจะยอดแบบเส้นหมี่เลยจ้า อืม
อยู่ข้างล่างแล้วมันไหลอยู่อยู่เดินนั่นแหละ เดินลุก
จ้า
สวย
อืมยอดจังสีทางโมเมนเนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง อืมมาเด็ดยากแท้
นี่เราบอกเขาไปขายเขามัก
ดอกกระเจียวจ้า ดอกกระเจียวแล้วก็ผักหวาน ปะปนกันไปเด้อพี่น้อง เห็นดอกกระเจียวก็เอาดอกกระเจียว เห็นผักหวานก็เอาผักหวาน อืมกำลังแตกเต็มมันเนี่ย จ้า พี่น้อง มึงเนี่ยต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ เดี๋ยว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  โอ้งามเด้
โหดโหดแต่ง
โอ้ถอนขนไก่พี่น้อง นี่สวยๆเลยจ้า อ๋อคือยอดใหญ่ตัวนี้ เนาะ
เออ
โอ้ยโอ้ย
คือไม่อยากเปิดสาวาของ
โอ้ขี้มูกไหลเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
โอ้นี่เด็กก็ก็บ่เห็น
ที่วาว
แค่สิบ่เอาเสยเนาะ
ตาป้อยเอา
ตาเนาะตาเอาอะไรทำอะฮะ ปานงุ้มบอกเฮ็ดเผิงบาน
เออยอดคนงามเลยฮัก
เอาหาชามโอ้เสียดายเด้อ
อืม จ้า
นี่
น้อยอหลีเหรอ โอ้ยจะได้ตนแถวนี้เออ ไปโถลาไปกินเกะไปสิแกงหน่อไม้
โอ้ยอดน้อยๆให้ครับ
ฝนขาดช่วง
น้อยก็โพด
โพดโพกำลังแตก
มันสิได้มานอนเฝ้าเอาบ่
ฝนตกแตกแล้ว จ้า นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ได้ดอกกระเจียว
หาว่าบ่ใจ
ถ้าฝนตกอีกมื้อหนึ่งออกเต็มหมด
ในการเลยเนาะ
เออ นี่มันตกติดต่อกันสามมื้อแล้วมันหายไปเลย สวยงาม
สวยงามผักหวาน
สวยงามตามท้องเรื่อง
จนบ่กล้าเอาใส่ตา
เอามันก็ใส่แล้วนี่
เอ้ามันก็อยู่ในขี้ดินนี่แหละแม่
เอามาโฮมโตกันเลยพี่น้อง มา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 นั่งกัน
มาเช้าเมื่อยนี่
เออ
ละเพราะว่ามันแมนบ่นี่
แม่นเหรอ
มันใหญ่แล้วผมบ่กล้าเอาใส่หมู
แม่น
นั่น
เออก็ของแมนเนาะ
ข่อยบ่กล้าเอาใส่หมูข่อยว่ามันแมนอยู่บ่
เอานั่งกัน นั่งกินน้ำกินท่ากัน เอางามงามมันก็เป็นยอดงามเนาะ
งามอยู่
แม่จะเลี้ยงงามแต่ว่าคือเฮ็ดสกปรกแท้หั่นโอ้ยกูละเมิดข่อยเด้
คนเขามี
มุนอุ้ยปุยเนาะ
อ่าหมูก็ได้หลายกว่าหมูเนาะ
ตากอยู่ดอกเจ้าของถิ่น
เจ้าของที่ห้าพันไร่
มือ
รู้ดี มองได้มี
คนบอกเคยเก็บนี่
มึงแอ๋นะ
เอาพ่อเอ็นได้ซ้ำนี่บ่
เขาบ่เอาหลายเด้
ไม่เอาหลาย
ไว้กินบ่เป็น
สองคน
อืม
กินบ่เป็นเก็บบ่เป็นนะ
โอ้นี่ก็ห้าห้ามื้อจะว่าสิกินหมดหมดเลย
โอ้ย
แกงมื้อละยอดสองยอด
แกงมือซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่
ข่อยว่าข่อยได้หน่อย
เออไม่อ่อนนะคงไม่อ่อนกันมีแต่อ้วนๆเด้อค่ะพูน
หลายคนหน้า
ได้กันทั่วหน้าจ้า นี่ยังไม่ทันได้ไม่ทันได้ถึงเวลากลับเลยนี่ โอ้ยังได้หลายแล้ว ยังบ่ทันกลับนี่นี่
พักพักเครื่องค้างเดี๋ยวจะไปต่อ
น่ะพวกเราก็
เออ
เอาเรียกเอาแต่หยอดงามๆเอาอย่าง
โอ้เรามัดเราใหญ่ยางมัดไว้พร้อมเรา การ
บัดนี้ยอดน้อยๆเอาไม่ย่อย บัดนี้ยอดใหญ่ๆเจ้าของก็พา
เออได้กันทั่วหน้า
ไปเบิ่งของยายสมเด้อ
พี่น้อง
สามยอด
โอเค
แต่ยางข่อยก็ยางบนนั้นเนี่ยสิข่อยมามัดอยู่แต่ยางข่อยก็มีอยู่